E F M on T V.
สนับสนุนโดยเทศกาลดอกไม้ที่ดาษดาแกลเลอรี่ ปราจีนบุรี
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
จริงครับ มั่วนิ่มปะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะกับ EFM on ที วี ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเป็นสาวกชอบท่องเที่ยวนะครับ มีหนึ่งงานมาฝากกันดัสดาแกลลี่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี จัดงานเทศกาลดอกไม้ในเรือนกระจกสุดยิ่งใหญ่ประจำปี
ค่ะ
ท่านจะได้พบกับพันไม้เมืองหนาวครับ ที่หาชมได้ยากมากๆในประเทศไทย และประติมากรรมดอกไม้ สุดอลังการเลยครับ จากนักจัดดอกไม้ฝีมือต้นๆของเมืองไทยและต่างประเทศ ภายใต้แนวคิด When the Flower Says ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และท่านยังจะได้พบกับการแสดงดนตรีในสวนดอกไม้ทุกวันหยุดนะคะ แล้วก็มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังในเดือนมกราคมและก็กุมภาพันธ์ด้วยค่ะ
นอกจากนั้นยังมีนิทรรศการ Electric Flower Show การแสดงดอกไม้ประกอบแสงสีเสียงในห้องมืดครั้งแรกในเมืองไทย เพลิดเพลินกับฟาร์มทัวร์ครับ จะพาทุกท่านนั่งรถรางเข้าไปชมทัศนียภาพจากมุมสูงของดินแดนดาษดาด้วย
และปิดท้ายด้วยการแสดงน้ำพุเต้นระบำนะคะ ประกอบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบที่มาไกลจากสหรัฐอเมริกากันเลยค่ะ
งานเทศกาลดอกไม้เมืองหนาวประจำปี The Flower Essences Resort เขาใหญ่ จัดขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาคมถึง หนึ่ง มีนาคมปีหน้าเลยนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีก่อนทางขึ้นเขาใหญ่นั่นเอง รายละเอียดเพิ่มเติมโทรเลยครับ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด ห้า เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดัสดา แฮปปี้เนส ดอท คอม และ Facebook ดอท คอม สแลช ดัสดาฟลาวเวอร์ ครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีสถานที่เที่ยวในช่วงหน้าหนาวนี้เนี่ยก็สามารถไปกันได้ไปชมดอกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เอาละฮะ อย่างที่ญี่ปุ่นเกริ่นไว้ครับ สาวกเกาหลีตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ เรามีข่าวคราวหนุ่มหล่อของคยูฮยอนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ผมออกเสียงถูกไหมจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ คยูฮยอนเนี่ย
เอ อหนึ่งในสมาชิกวงซูเปอร์จูเนียร์นั่นเองนะครับ ที่บินตรงจากแดนกิมจิ
ค่ะ
มารับงานถึงเมืองไทยเลยครับ
อืม
งานนี้เนี่ยก็เนืองแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาแฟนคลับ ที่ยกโขยงตามกรี๊ดฮอลแทบถล่มเลย
ค่ะ
หายหน้าหายตาไปนานครับ หนุ่มคิวยอน จะปริ่มเปรมใจแค่ไหนที่แฟนๆ มาต้อนรับกันแบบมหาศาลขนาดนี้ หลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะคลอดอัลบั้มใหม่ให้ได้ฝึกสเต็ปแดนกันอีกจ้า
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็กลับมาคืนความสุขให้คนไทยนะคะ ฟินกันแบบยกกำลังสองเลยค่ะ เพราะเขาแว่วมาว่าปีหน้าเนี่ย ติ่งเกาหลีมีเฮเลยนะคะ
ทำไมล่ะ
เตรียมชูป้ายไฟใส่ที่คาดผม แล้วก็ซ้อมแดนกันให้ดี เพราะเขาบอกว่าหนุ่มคยูฮยอนเนี่ยกำลังจะพาเพื่อนมาเปิดคอนเสิร์ต Super Show หก World Tour ในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าด้วยนะคะ แต่ว่างานนี้เนี่ยจะฟินกันขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
네, 안녕하세요. 태국 팬 여러분. 어, 마시다 모델 규현입니다. 아, 오랜만에 또 마시다를 통해서 태국에 와서 어, 마시다 광고 촬영도 하고 팬 여러분들도 만나게 되고 기자분들도 만나게 돼서 너무 반갑습니다. 네, 팬 여러분 항상 이렇게 기다려주셔서 감사드리고 자주 찾아오지 못하는데도 열성적으로 좋아해 주신 여러분께 진심으로 감사드린다는 말씀밖에 못 드리겠습니다. 더욱더 어, 광고 촬영도 열심히 하겠고 슈퍼주니어 멤버로서도 열심히 활동해서 보답해드리도록 하겠습니다. 드디어 그 저희 리더 이특 씨께서 없었던 동안 앨범을 안 내다가 이특 씨가 전역 군 제대를 하면서 네, 새로 칠 집으로 이렇게 모였는데요. 어, 많은 여러분들이 좋아하셨고 특히나 태국 분들께서도 열성적으로 응원해 주셨던 것 같아요. 그래서 너무 감사드리고 네, 지금 투어를 계속 돌고 있는 중인데요. 일단 일월 십일, 십일일 양일간 태국에서 콘서트 많이들 와주셨으면 좋겠고 네, 한 저도 이 솔로 앨범을 한 일 년에서 이 년 정도 준비를 했었는데요. 드디어 네, 이번 십일월 달에 이번 주에 나오게 되었고 음, 많은 여러분들이 제가 노래하는 모습을 굉장히 좋아하시는데 어, 이번 앨범에서 정말 그 노래하는 모습을 가득 담았습니다. 약간 네, 항상 사랑해주시는 팬 여러분들께 감사드리고요. 네, 저도 태국에 올 때마다 너무 행복합니다. 팬 여러분들과 오랫동안 함께 했으면 좋겠습니다. 감사합니다.
สรุปสั้นๆเนาะ เอาละครับยังไงก็ติดตามกันให้ได้นะครับ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับคยูยอนซูเปอร์จูเนียร์ก็รอได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมี
ใช่ค่ะ
World Tour ด้วย
ใช่นะคะกับ Super Show หก
นะครับ
นั่นเองค่ะ ใครเป็นแฟนๆนะคะก็อย่าลืมไปจองบัตรกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วปีหน้าเจอกับหนุ่มคยูฮยอนอีกแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้ด้วยละกันฮะกับกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
ค่ะ
GMM Z Season กล่องนี้ก็เรียกว่าฟังก์ชันครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคมชัดระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเอง Multiplayer ดูภาพดูหนังฟังเพลงด้วย ยู เอส บี ครับ มีปุ่มกดหน้าเครื่อง
ค่ะ
สามารถใช้งานได้แม้ไม่มีรีโมทคอนโทรลนะครับ รูปทรงสวยงามทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนมีรสนิยมเช่นคุณครับ
ค่ะ กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี GMM Z Season นะคะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าสามารถใช้คูปองกสทช นะคะ เป็นส่วนลดในการแลกซื้อสินค้าก็ได้ค่ะ ซึ่งก็มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็บนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ
อยากรู้รายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมก็โทรเลยครับ Loxley Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก เก้า แปด และที่สำคัญฟรีเสาอากาศดิจิตอลทีวีความแรง ยี่สิบห้า เดซิเบลด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอ่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของปุ่นแล้วก็พี่อ๋องด้วยนะคะ แต่ว่าฝากติดตามนะคะ ทุกช่องทางที่จะมาอัปเดตข่าวสารกับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี เอฟ เอ็ม ออน ที วี ค่ะ แล้วก็ Instargam นะคะ EFMONTV ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถดูรายการย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube EFMONTV เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ฝากติดตามกันด้วยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มมีข่าวแซ่บๆ ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงได้ตลอดเลยกับ EFM on ที วี วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สนับสนุนโดยเทศกาลดอกไม้ที่ดาษดาแกลเลอรี่ ปราจีนบุรี